ทำงานก็อยากหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ทั้งชีวิตอยากหยุดเอาไว้ที่เธอ
แหม ถ้าไม่เสาร์อาทิตย์ คิดจะพาเขาไปเที่ยวบ้างไหมล่ะตัวเอง
ได้สิครับคนดี งั้นพุธที่ เก้า ธันวานี้ ผมจะพาคนดีไปเที่ยวงานประกวดกระบือไทย ครั้งที่ หนึ่ง ในงานเกษตรกำแพงแสน
ฮะ ประกวดกระบือเนี่ยนะ
ใช่สิครับที่รัก งานเนี้ยไม่ธรรมดานะ บอกเลยว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
แล้วพบกันที่งานปศุสัตว์กำแพงแสน ปี หกสาม ที่คาวบอยแลนด์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นครปฐม พุธที่ เก้า ธันวาคมนี้
โรแมนติกจนต้องร้อง อื้อหือ แล้วพบกันนะครับ
เรากสิกรรมกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์